เวียร์ ศุกลวัฒน์ตอบชัดหลังสาววิกกี้คลอดลูกจะรับงานเลยไหม เวียร์ ศุกลวัฒน์ตอบชัดหลังเมื่อนักข่าวถาม หลังภรรยาวิกกี้พีมนยาคลอดลูกจะรับงานเลยไหม งานนี้เจอตอบแบบตรงๆ ใกล้ถึงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาววิกกี้พีมนยารอคอยแล้วที่จะเจอหน้ากับทายาทตัวน้อย โดยล่าสุดทั้งคู่ก็ได้โพสต์ภาพครอบครัว โดยหนุ่มเวียร์ระบุว่า fashion set รูปครอบครัวรูปแรกครับ at vikkiiexplorer ส่วนสาววิกกี้ก็ระบุว่า Our first family photo at เวีย หนึ่งเก้า ล่าสุดทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ออกงานอีเวนต์ รวมตัว ห้า พรีเซนเตอร์ของไอคอน Evolution Cast Crown ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งหนุ่มเวียร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไว้ว่า ถ่ายแฟชั่นครอบครัวครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ไหม เวียร์กล่าวว่าก็อยากเก็บไว้ครั้งหนึ่งของชีวิตสำหรับลูก จริงๆ ถ้ามีสองคน อีกคนก็ทำอีกแหละ เพราะเรารู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่เราเห็นเขาท้องโตเนาะ มันก็คงไม่กี่ครั้งในชีวิต เราก็อยากจะถ่ายภาพนี้ไว้ เอาไว้ดูเอง ส่งให้เพื่อนๆบ้าง แล้วก็ส่งให้คุณแม่ คือลงเร็วกว่าผมอีก ทุกคนจะมีความประทับใจในชีวิต ในช่วงเวลาแบบนี้ไม่กี่ครั้งหรอก แค่อยากจะเก็บโมเมนต์นี้เอาไว้ดูกันเอง ให้ลูกดูครับ ตอนถ่ายไม่เขินเลยครับ เพราะทีมงานเป็นกันเอง ถ่ายกันเอง มีน้องมาช่วย แต่ทุกอย่างคือดูเองกันหมด ผมว่าทุกคนเป็นหมดนะ ในช่วงเวลาโมเมนต์ที่ดี ในช่วงเวลาที่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต และเป็นสิ่งที่ดี มันมีความสุขของมันเอง อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่มันก็เป็นความเหนื่อยที่แฮปปี้ครับ ไม่รับงานยาวๆ กระเตงเมียไปด้วยไหม เวียร์กล่าวว่า ใช่ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่อยากรับงานอะไรยาวๆ รับแบบสั้นๆไป หนึ่งถึงสอง วัน ถ้ากระเตงกันไปได้ก็กระเตงกันไป แต่ช่วงแรกๆประมาณ สามถึงสี่ เดือนแรก อาจจะต้องใกล้ชิดกันหน่อย โดยช่วงหนึ่งนักข่าวได้ถามว่า สามถึงสี่ เดือนแรกจะไม่รับงานเลยไหม เวียร์กล่าวว่าไม่รับแล้วจะเอาอะไรแดกล่ะครับ ไม่หรอกครับก็ยังทำงานได้ อย่างอีเวนต์โฆษณาไปออกรายการ สัมภาษณ์ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ยังได้อยู่ ไม่ใช่ว่าถ่าย สาม เดือน แล้วเราไม่รู้ว่าจะวางแผนตัวเองยังไง แล้วใครจะดูแลลูก ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ